ขอย้อนย้อนความสั้นๆนิดหนึ่งนะครับ ก็คือจริงๆไอเดียการ การซื้อหนี้อาจจะโดยใช้บริษัทเอกชนเนี่ยเคยเคยเกิดขึ้นมาแล้วในประเทศไทยนะครับ ก็คือตั้งแต่ สมัยวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับ สองห้าสี่ศูนย์ ตอนนั้นนะก็คือประเทศไทยก็มีปัญหาหนี้ เอ็น พี แอล เยอะนะครับ แล้วก็มีบริษัทบริหารสินทรัพย์นะครับ หรือเราเรียกว่า เอ เอ็ม ซี เนี่ยก็มาบริหารจัดการหนี้มานะครับสำหรับปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มี จำนวนบริษัทบริหารสินทรัพย์ที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยมีมีข้อมูลนะครับ ก็ผมไปเช็คข้อมูลล่าสุดก็ แปดสิบเจ็ด บริษัท แสดงว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีบริษัทเอกชนนะครับที่ที่ซื้อหนี้ต่อจาก ธนาคารพาณิชย์ที่ที่เป็นพวก เอ็น พี แอล อยู่แล้วนะครับ โดยโดยหลักการนี้ก็คือ ธนาบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือ เอ เอ็ม ซี เนี่ยนะครับเขาก็จะซื้อ ซื้อหนี้เสียไปไปจัดการต่อนะครับในมูลค่าที่ต่ำกว่า ของสินทรัพย์เดิมนะครับ เช่น สมมติว่าสินทรัพย์ผมเอาตัวเลขง่ายๆแล้วกันนะครับ สมมติว่า หนึ่งร้อย บาทเนี่ยเขาก็จะซื้อในราคาประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ บาท ซึ่งไปทำกำไรต่อก็คือพูดง่ายๆก็คือก็คือลูกหนี้เนี่ยก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนเจ้าหนี้ใหม่นะครับ แล้วก็ไปไปมีการผ่อนปรนหรือว่าจำนวนงวดในการผ่อนก็ก็ต้องไปคุยกันในในดีเทลนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นผมว่ามันเรื่องนี้มันมีอยู่แล้ว คราวนี้จากจากการที่คุณทักษิณให้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวันก่อนนะครับสองสามวันก่อนที่พิษณุโลกว่าเออจะซื้อหนี้จากประชาชนโดยโดยที่ไม่ใช้งบประมาณบาทเดียว แล้วก็จะล้างเครดิตบูโรด้วยใช่ไหมครับผมผมผมดูแล้วมันมันมันไม่น่าจะทำได้ง่ายนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือเครดิตบูโรเนี่ยต้องต้องมีความข้อความเข้าใจนิดหนึ่งว่าเครดิตบูโรก็คือเป็นเป็นบันทึกที่บริษัทเครดิตบูโรเนี่ยทำกับบริษัทที่อยู่ในสมาชิก แล้วก็ อ่ามีมีข้อมูลย้อนหลังสามปี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมสมมติว่าผมเป็นเป็น ไปกู้บ้านเนี่ยก็จะมีบันทึกว่าผมมีความสามารถในการชำระหนี้บ้านมีพฤติกรรมการชำระหนี้ของของของผมเนี่ยยังไงสามปีย้อนหลังนะครับดูได้แล้วก็คราวนี้ถ้าเกิด อยู่ดีๆไปไปล้างเครดิตบูโรผมว่ามันมันไม่ได้ง่าย ผมก็เลยไม่แปลกใจที่ที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าจะคุยกับทางสมาคมไทยใช่ไหมครับในเรื่องของมันต้องต้องมีนโยบายหรือมาตรการอะไรบางอย่าง
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ของข้อมูลที่ที่ธนาคารเขาใช้ในการตัดสินใจว่าจะปล่อยกู้ดีไหมอะครับ
ค่ะ ดังนั้นคืออาจจะต้องแยกเป็น สอง เรื่องใช่ไหมคะอาจารย์ก็คือเรื่องของการซื้อหนี้นะคะแล้วก็การล้างเครดิตบูโรนะคะ
ใช่ใช่ครับผมผมผมว่ามัน
คือซื้อหนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่ามันก็มีกลไกนี้อยู่แล้วนะคะ ที่มีบริษัทบริหารสินทรัพย์
มันมีอยู่แล้วคราวนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดรัฐบาลรัฐบาลจะจะรับลูกมาจากอ่าโอ้ยอย่าใช้โทษทีครับใช้ใช้คำว่าอ่าสมมติว่าจะเอาไอเดียนี้มาซื้อต่อเนี่ยผมว่ามันมันต้องมีมาตรการอะไรแต้มต่อนิดนึงให้มันมันมากกว่าเดิมครับซึ่งผมว่ามันมันก็จะเกิดปัญหา
ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าทางเศรษฐศาสตร์ก็คืออาจจะเสี่ยงในการเกิดปัญหามลศาสตร์ได้นะครับแล้วก็ย้อนย้อนไปนิดนึงครับในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีพยายามใช้นโยบายในการอ่าปรับหนี้ลดหนี้นะครับโดยโดยโดยการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมมือกับ กระทรวงการคลังนะครับในชื่อโครงการคุณสู้เราช่วยนะครับอันนี้ก็คือช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับก็จากข้อมูลนะครับที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ทางกระทรวงการคลังเนี่ยครับแจ้งมาก็คือว่ามีมีผู้ลงทะเบียนประมาณล้านกว่าคนนะครับแต่ว่ามีคนที่ผ่านเกณฑ์แค่
ค่ะ
สองแสน คนเองก็แปลว่าโครงการนี้มีความระมัดระวังตัวที่ดีในการป้องกันปัญหาหนี้เสียที่มันจะทวีคูณมากขึ้นนะครับแล้วก็ลดหนี้แต่ว่าช่วยช่วยคนได้ไม่เยอะครับแค่ สองแสน คนคราวนี้ไอ้อันใหม่เนี่ยถ้าถ้าจะล้างเลยเนี่ยผมว่ามันมันจะมีความเสี่ยงมากกว่าได้นะครับในอันนี้ส่วนตัวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเป็นความคิดผมส่วนตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้คือถ้ากลไกที่มีอยู่แล้วนะคะ คือถ้าเกิดว่ารัฐบาลจะทำจริงๆนะคะ ตามแนวคิดของคุณทักษิณนะคะ เอกชนที่จะมารับซื้อหนี้นะคะ แนวโน้มเนี่ยจะเป็นใครนะคะ แล้วเขาจะสนใจไหมในการที่จะเข้ามารับก้อนหนี้ก้อนนี้นะคะ ไหนที่จะต้องพิจารณาอีกนะคะ ว่าคือเข้ามาซื้อหนี้เนี่ยเป็นการซื้อเฉพาะตัวหนี้เสียนะคะ หรือว่า เอ็น พีแอล
ใช่ใช่ครับจะซื้อเฉพาะตัวหนี้เสียครับฟัง
หรือว่าจะต้องซื้อทั้งระบบ ค่ะ
ถ้าที่ฟังก็คือเหมือนกับตอนนี้เนื่องจากว่านโยบายมันเพิ่งไอเดียนี้มันเพิ่งผุดมา
ค่ะ
สองสามวันนะครับหลักการมันก็ยังไม่นิ่งแต่ว่าเท่าที่ฟังก็คือเหมือนจะซื้อหนี้เสียนะครับไม่หนี้ดียังไม่ได้ซื้อซื้อเฉพาะหนี้เสียซึ่งซึ่งตอนนี้ข้อมูลหนี้เสียก็ก็พอสมควรเลยครับตอนนี้ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของ จี ดี พี นะครับจากหนี้ทั้งหมด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแบ่งเป็นหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล เนี่ย
ค่ะ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่ข้อมูลที่ผมเก็บมานะครับก็คือว่ากลุ่มที่เป็นหนี้เสียเยอะสุดก็คือกลุ่ม Gen Y นะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ก็คือจะมีรายได้โตไม่ทันกับรายจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นปัญหานี้ก็คือเป็นเป็นปัญหาที่ที่น่ากังวลอยู่นะครับแล้วก็ถ้าจะทำให้ผมว่ารัฐบาลอย่างที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเมื่อกี้สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์ก็คือต้องมีมาตรการอุดหนุนนโยบายอุดหนุนนะครับเช่นอาจจะออกบอนด์หรือเปล่าอันนี้ผมเดานะฮะออกออกพันธบัตรหรือเปล่าใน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 การระดมเงินเพื่อมาช่วยมาตรการนี้นะครับอันนี้อันนี้เดานะครับเพราะว่ามันเพิ่งเกิด
อืม
สองสาม วันก็เลยไม่ข้อมูลก็ยังไม่ได้ภาพชัดมากครับ
ค่ะ คือถ้าจะทำก็ต้องมีแรงจูงใจให้กับเอกชนที่จะเข้ามาร่วมโครงการถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ต้องมีแต้มต่อให้กับบริษัทเอกชนถูกต้องครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ คือส่วนที่เป็นเครดิตบูโรบ้างนะคะ ถ้ามีการล้างเครดิตบูโรนะคะ อาจารย์มองว่ามันจะมีผลอย่างไรนะคะ แล้วอันที่จริงแล้วเนี่ย
โอ้อันนี้
ในบางมิติเนี่ยที่มองว่าล้างข้อมูลจากเครดิตบูโรแล้วนะคะ แต่ข้อมูลในแบงก์เนี่ยมันยังจะมีอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับต้องมีอยู่ผมว่าเพราะว่าอย่างอย่างอย่างที่ผมเรียนไปตอนแรกครับข้อมูลเครดิตบูโรเนี่ยจะเก็บย้อนหลังสามปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการอยู่ดีๆสมมุติว่าคนนี้เป็นหนี้จำนวนมากแล้วถึงถึงแม้ว่าจะมาเคลียร์ได้สมมุติว่าที่ต่างว่ามีสมมุติว่ามีบริษัทเอกชนอ่ายินดีรับมาเป็นเป็นเจ้าหนี้รายใหม่นะครับแล้วก็แล้วอยู่ดีๆจะมาล้างข้อมูลในเครดิตบูโรโดยที่ เขาเหมือนกับ ล้างล้างประวัติอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่น่าง่ายๆอย่างนี้นะครับนอกจากว่าจะต้องมีมาตรการพิเศษของของอ่า คุยกันกับทางระหว่างรัฐบาลแบงก์ชาตินะครับแล้วก็สมาคมธนาคารไทยในการคุยกันว่าเออจะมีมาตรการพิเศษในการทำฐานข้อมูลชุดนี้ยังไงนะครับแต่ผมว่าถึงขั้นล้างเลยแล้วคราวนี้มันจะเกิด อาดาบสองคมนะครับในความคิดผมก็คือว่าพอพอคนเราเนี่ยพอพอหนี้อ่ะครับถ้าเกิด คนที่ไม่มีวินัยทางการเงินนะครับก็จะไปก่อหนี้เพิ่มได้อีกอันนี้สมมติติต่างก่อนนะครับว่าสมมติว่าสามารถล้างเครดิตบูโรได้จริงๆนะครับก็ก็ก็จะยิ่งเกิดปัญหาที่ที่ทางเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่า moral hazard ก็คือว่าคนก็จะไปก่อหนี้เพิ่มเพราะเนื่องจากว่าเขาเขามีหนี้เดิมแล้วก็ไม่ติดเครดิตบูโรใช่ไหมครับไม่ติดแบล็คลิสต์ในเครดิตบูโรก็ยิ่งไปก่อหนี้เพิ่มสำหรับคนที่ไม่มีวินัยการเงินก็จะทำให้ยิ่งปัญหาหนี้ครัวเรือนยิ่งบานปลายกว่าเดิมอีกครับ
ค่ะ ดังนั้นคือแนวคิดนี้ในทางหลักการนะคะ ก็อาจจะดูดีนะคะ เป็นแนวคิดที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ แต่ว่าในทางปฏิบัติอาจารย์อดุลมาว่าทำได้ยาก แล้วก็อาจจะมีผลข้างเคียงนะคะไปก่อให้เกิด
น่าจะมีมาตรการพิเศษอะไรสักอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องตามข่าวอีกสักนิดหนึ่งครับครับผมอันนี้ภายใต้มามาอ่าภายใต้
moral hazard อืม ค่ะ
การวิเคราะห์ของผมนี่คือภายใต้เรื่องเพิ่งเกิดวันสองวันนี้นะครับก็อาจจะ information อาจจะไม่ไม่ยังไม่นิ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้คือถ้ามองส่วนที่เป็น กรณีศึกษานะคะ อาจารย์คะ จากการหาการแก้ไขหนี้ที่เคยเกิดเกิดขึ้นนะคะ ในอดีตก็ตามในต่างประเทศก็ตามที่เขาทำได้สำเร็จนะคะ แก้ไขหนี้ครัวเรือนที่สูงสูง แก้ไขปัญหาหนี้ เอ็น พี แอล ที่อยู่ในระบบได้เยอะๆนะคะ ทำให้ประชาชนเขาลืมตาอ้าปากได้ดีขึ้นได้เนี่ยนะคะ มันมีตัวอย่างไหนที่เป็นสูตรที่ทำแล้วประสบความสำเร็จไหมคะ ให้ไทยเราได้มามาใช้บ้าง หรือว่ามันควรจะแก้แบบไหนในทางเศรษฐศาสตร์
ถ้า เอาไปหลักการดีกว่านะครับอาจจะไม่ได้สามารถระบุประเทศตัวอย่างของเพราะว่ายังยังไม่ได้เก็บมานะครับแต่ว่าหลักการนี่คือคือต้องดูกลับไปดูที่โครงสร้าง เศรษฐกิจของไทยนะครับคือประเทศประเทศไทยเนี่ยก็คือเกิดเกิดที่เราทราบกันอยู่ก็คือเราเรามีปัญหาเชิงโครงสร้างมานานแล้วนะครับถ้าเกิดดูง่ายๆครับดูจาก จี ดี พี ของประเทศไทยเนี่ยเราพึ่งพาภาคบริการเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ทำให้เศรษฐกิจชะงักงันนะครับอย่างเช่น สามปีกว่าที่ผ่านมานะครับที่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วแล้วทำให้ภาคบริการเนี่ยหยุดชะงักลงนะครับก็ทำให้รายได้เนี่ยหดนะครับคราวนี้คนที่อยู่ในภาคบริการที่เคยมีหนี้อยู่แล้วแล้วก็เคยสามารถ ชำระหนี้ได้เนี่ยเขาก็ มีหนี้เพิ่มไปอีกคราวนี้ถึงแม้ว่าโควิดจะเริ่มฟื้นตัวนะครับปัญหาโควิดจะเริ่มคลายลงแต่ว่าหนี้ก็ยังอยู่คราวนี้มันก็จะยิ่ง อ่าหนี้เก่าก็อีกก็จะทำให้การฟื้นตัวเนี่ยลำบากนะครับก็คือหนึ่งก็คือปัญหาของประเทศไทยตอนนี้ก็คือปัญหาโครงสร้างนะครับนั้นนั้นทางที่ทางวิทยากรทางพิธีกรถามใช่ไหมครับว่าจะแก้ยังไงผมว่าหนึ่งก็คือ คือหลักการมันก็เหมือนกับการการแก้หนี้ครับคือถึงเราจะแก้หนี้ตอนนี้ได้แต่ว่าสิ่งที่ต้องมาจุนเจือหรือว่าสิ่งที่จะต้องมาแก้ปัญหาหลักๆได้คือรายได้มันก็ต้อง โตเร็วกว่ารายจ่ายนะครับเพื่อจะทำให้สามารถชำระหนี้ได้นั้น ประเทศไทยมันแก้ด้านนี้ด้านนี้ด้านเดียวไม่เพียงพอครับก็คือต้องทำให้เศรษฐกิจโตไปด้วยเพื่อทำให้คนมีรายได้สามารถชำระหนี้ได้ครับ
อืมก็คือค่ะ
ซึ่งรัฐบาลกับธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องมีนโยบายการเงินการคลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปทำให้เศรษฐกิจรันเพราะตอนนี้เศรษฐกิจไทยก็
ค่ะ
โตช้าโตต่ำกว่าที่คาดนะครับอย่างอย่างล่าสุดเมื่อวานผมไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมานะครับข้อมูลล่าสุดก็คือไตรมาสสี่ก็ได้มี จี ดี พี น้อยกว่าที่ที่คาดไว้ทั้งที่ไตรมาสสี่จะเป็นฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับแสดงว่าที่ประเทศไทยพึ่งภาคบริการเนี่ยก็ยังได้รายได้เนี่ยน้อยกว่าที่เราควรจะได้อีกครับ
อืมค่ะดังนั้นคือทำให้รายได้โตนะคะอันนั้นเป็น หลักการที่น่าจะดูดีที่สุดนะคะตัวเลขหนี้มันจะได้ลดลง
ใช่ครับแล้วก็หลักๆอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของทักษะแรงงานอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมุมมองต้องมีการเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
productivity เพื่อให้ แรงงานสามารถหารายได้อาจจะมีการนำเรื่องของเทคโนโลยีหรือ เอ ไอ มาช่วยทำให้คนเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับต้องมีการ reskill upskill ของแรงงานนะครับ
ค่ะแล้วคือถ้าเจาะลงมาส่วนที่เป็นก้อนหนี้ล่ะคะอาจารย์คะคือแนวคิดในการที่จะตัดหนี้ลดหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ haircut หนี้เนี่ยมัน work ไหมคะอาจารย์คะ
ผมผมว่า work ถ้า ภายใต้สมมติฐานว่าทุกคนมีวินัยทางการเงินแล้วก็ไม่หลงกับอ่าความ จ่ายฟุ้งเฟ้อแบบของมันมีต้องมีอะไรเงี้ยนะครับก็ก็จะพอแก้ปัญหาได้แบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะว่า มีมีข้อมูลหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนแจ้งนะครับก็คือมีความน่ากลัวอีกนิดนึงก็คือว่ามีแม้แต่คนวัยเกษียณนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้ทั้งที่เขาว่าไม่มีรายได้แล้วนะครับหนึ่งในสามของคนวัยเกษียณตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้อยู่นะครับอันนี้เป็นประเทศไทยที่เป็นฝังลึกมานานแล้วครับเรื่องหนี้
ค่ะดังนั้นคือจุดที่ เป็นต้นสายปลายเหตุนะคะก็คือเรื่องของพฤติกรรมการใช้เงินองค์ความรู้ทางการเงิน financial literacy ของเราค่ะ
ใช่ครับเรามีวินัยทางการเงิน ใช่ ใช่ครับผม
ค่ะทีนี้คือ อาจารย์อรุณมองทิศทางของสถานการณ์หนี้ครัวเรือนไทยยังไงบ้างคะในอนาคตเราเห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับจะค่อยๆลดลงทีละน้อยทีละน้อยนะคะจากเกิน เก้าสิบเอ็ด ตอนนี้มันก็มาอยู่ใกล้ๆที่ระดับประมาณ ใกล้ๆ เก้าสิบ นะคะมันก็ดูดีขึ้นบ้างนะคะมันจะมีทิศทางในการปรับตัวลดลงหรือเปล่าแล้วมันมีความน่าห่วงใยแค่ไหนในอนาคตคะอาจารย์
จริงๆอ่าผมผมมีสองมุมมองนะแต่ว่าก็คือมันอาจจะไม่ใช่ข่าวดีนะครับก็คือจริงๆก็คือที่มันลดลงมาจากช่วงโควิดอ่ะมันเกิดจากมาตรการผ่อนปรนทางการเงินนะครับทำให้หนี้เสียลดน้อยลงแต่จริงจำนวนหนี้ก็ยังอยู่นะครับแล้วสองก็คือว่าตัวเลขที่เราเห็นตอนนี้ยังไม่รวมหนี้นอกระบบนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้ารวมหนี้นอกระบบจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาหนี้ที่แท้จริงของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
มันจะมากกว่านี้อีกนะครับซึ่งซึ่งมีงานวิจัย ก็ได้พยายามคำนวณนะครับว่าหนี้นอกระบบก็ประมาณมากกว่า ห้าแสนล้านล้านอีกนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหนี้ของประเทศไทยเนี่ยมันมันมากกว่าที่ที่ตัวเลขที่ทาง ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือว่าทางกระทรวงการคลังหรือสภาพัฒน์โชว์อีกนะครับ ตอนนี้มันมันน่ากลัวกว่า เพราะฉะนั้นการแก้หนี้ผมว่ามันมันจะอยู่กับเราอีกนานนะครับ ถ้าตราบใดที่ เศรษฐกิจไทยเรายิ่งง่ายๆครับ เมื่อเทียบเทียบอัตราการขยายตัวของ จี ดี พี เรายิ่งต่ำกว่าที่เรา ประมาณการไปว่าแปลว่าแสดงว่า จี ดี พี แต่ละปีเราเราโตน้อยมาก แล้วก็เรา เปอร์เซ็นต์โตเรายิ่งช้ากว่าอีกอะครับ ต่ำกว่าที่คาดก็ยิ่งทำให้ปัญหานี้ผมว่ายังยังอยู่ซึมยังอยู่อีกยาวนานนะครับ
อืมก็เพราะว่าดูถ้าเป็น กระเป๋าสตางค์ตีความเป็นภาพรวมก็คือรายได้เรา โตน้อยมากใช่ไหมคะแต่คือตัวหนี้เราเนี่ยยัง
โตน้อยมากไม่พอเรายังยืมหนี้นอกระบบอีกนะครับ
ยังสูงเลย
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ยังไม่รวมหนี้นอกระบบอีกนะครับ ที่ตัวเลขที่เราเห็นนะครับ
อืม ค่ะแล้วดังนั้นนะคะมุมมองของอาจารย์เนี่ยควรที่จะตระเตรียม นโยบายยังไงบ้างนะคะกับภาพของเศรษฐกิจที่โตช้าหนี้ก็สูงด้วยนะคะและความท้าทายข้างนอกเราก็เห็นอยู่นะคะมีความเสี่ยงเรื่องสงครามการค้ามีความเสี่ยงเรื่องของ ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์นะคะที่มันอาจจะเป็นตัวที่กดดันให้บ้านเราก็จะโตได้ช้าโตได้ยากท่ามกลางหนี้ที่สูงด้วยค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ครับ อันนี้เห็นด้วยก็คือตอนนี้นักนักเศรษฐศาสตร์หรือว่าอ่านัก อ่า policy maker ทั้งหลายก็พยายามจะจะหาวิธี อ่าการแก้ปัญหาหนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็พยายามจะ อ่าลดนักอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพียงแต่ว่าตอนนี้มาเราจะทำยังไงให้ให้รายได้เข้าสู่ประเทศไทยเนี่ยมันมันหนึ่งมีความยั่งยืนนะครับสองแล้วคือสามารถ แข่งขันในในอ่ากับต่างประเทศได้ต่างประเทศอื่นๆได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมว่าก็ต้องอาจจะต้องมีการปรับอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เพื่อจะทำให้อ่าประเทศเนี่ยสามารถอ่าไปแข่งขันได้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของปัจจุบันเนี้ยเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมก็อีกเป็นอีกเป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้การแข่งขันของการค้าของไทย โดยเฉพาะการส่งออกไปในกลุ่มลูกค้าเราที่อยู่ในยุโรปก็ทำให้เรายิ่งยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการวางแผนที่ที่ดีหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ